ครับ ครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนเมื่อตอนต้นก็คือว่า ปัญหาใหญ่ของการฟื้นฟูแนวปะการังประเทศไทยเนี่ยเราทำกันมานานมากแล้วท่านเติมศักดิ์คงจำได้ย้อนหลังกลับไปสมัยที่อาจารย์ทำนี่น่าจะประมาณ30 ปีกว่าแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้สเกลใหญ่ๆนะครับเพราะมันก็จะมีติดขัดแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมองไปข้างหน้าว่าจะทำยังไงที่ทำให้เป็นพื้นที่แนวปะการังใหญ่ๆได้ซึ่งผมคิดว่าอันนั้นคืออันหนึ่งที่ทั่วโลกเนี่ยคิดนั่นสาเหตุที่ทำไม Professor วานถึงได้พยายามที่จะหาวิธีการลักษณะแบบนี้ครับ
พอดีที่โครงการนี้ก็เชื่อมโยงกับ แนวคิดในการฟื้นฟูพื้นที่ปะการังที่เราพยายามเชื่อม
ครับ
งานตรงนี้กับเกาะล้านที่ให้อาจารย์ได้เอาพื้นเอาแนวเอาปะการังตรงนี้ไปวางที่เกาะล้านเพื่อให้เห็นว่าแล้วพื้นที่มันมีการใช้ในกิจกรรมต่างๆในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเจริญเติบโตมากขึ้น อันนี้ก็เป็นแนวคิดในเรื่องของการที่เราต่อยอด
ครับ
คำถามของอาจารย์เรืองศักดิ์เนี่ยที่พูดว่าแล้วราคา economic scale เนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยอันนี้ถ้ามองแล้วเนี่ยก็คือมันสามารถทำได้นะคะเพราะฉะนั้นการใช้
ครับ ครับ
Citizen Science อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยเอาชุมชนชายฝั่งหรือว่าเครือข่ายของเรากรมชช.เองเนี่ย
ครับ
มีเครือข่ายนะคะอาสาสมัครพิทักษ์ทะเล เยอะแล้วก็ตัวที่เป็นเครือข่ายจริงๆก็หลายนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะสามารถที่จะเผยแพร่ตัวองค์ความรู้นี้หรือว่าให้ทุนเรามีงบประมาณในเรื่องของการที่จะเข้าไปส่งเสริมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่า ความสำเร็จของโครงการนี้เนี่ยมันเจริญเติบโตดีมันสามารถที่จะเอาลงเกาะแล้วก็มีความสามารถในการเจริญเติบโตแพร่พันธุ์ได้เนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในเรื่องของการที่จะขยายเนี่ยการเจริญเติบโตของแนวปะการังให้มากยิ่งขึ้นเร็วยิ่งขึ้นนะคะกรมทช.เองเนี่ยก็ ในส่วนของ เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเราก็เป็นนักวิจัยที่ทำงานร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการต่อยอดต่างๆอะไรต่างๆที่จะไปสู่พื้นที่เนี่ยค่ะเราพยายามที่จะให้ใช้ Citizen Science เราพยายามที่จะให้ใช้ชุมชนชายฝั่งหรือว่าเครือข่ายของเราในการที่จะขยายพันธุ์ขยายต่อนะคะเพราะฉะนั้นมันจะช่วยเรื่องนี้นะคะ ก็สนับสนุนในเรื่องของการทำงานในเทคโนโลยี
ครับขอบคุณท่านรองครับคือ ที่ผมคิดที่สำคัญที่สุดที่คิดเนี่ยครับก็คือว่าทำยังไงที่จะให้มีต้นทุนเนี่ยต่ำที่สุดถ้าท่านผู้ทรงเห็นจะเห็นเลยว่าตอนนี้ต้นทุนของผมเนี่ยมีเพียงแค่ไอ้เครื่องตัดอันเดียวซึ่งก็คือผมว่าราคาหลักพันนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายพวกแรงงานเป็นหลักนะครับค่าใช้จ่ายแรงงานค่าเรือค่าอะไรประมาณนี้นั่นเองครับจะไม่มีอะไรที่ซับซ้อนครับ เรื่องพันธุกรรม
อันนี้อาจจะมาแทงใจดำผมพอดี ผมลืมเล่าไปว่าสมัยผมเรียนปริญญาเอกนะ ผมใช้วิธีการก็คือผมเลือกทำด้วยหอยนางรม จะได้ให้หอยนางรมในลงเกาะบนเปลือก scallop เป็น bay scallop แล้วผมมาใช้เนี่ย chainsaw เนี่ยตัด สิ่งที่ระวังคือเรื่องความปลอดภัย <laughs> ระวังเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้กลัวมากผมตัดเป็นหมื่นๆเลยนะเป็นหมื่นชิ้นแต่ว่าประเด็นคือผมว่าเป็นไปได้แต่ว่าอาจจะต้องดูประเด็นตรงนั้นด้วยถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันพอสมควร
ครับ
แต่ว่าเห็นด้วยกับวิธีการแล้วก็แนวทางนี่แหละแล้วก็ถ้าเรากระจายได้ผมว่าเป็นเทคนิคที่พอเสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าเรามี คนมีแนวร่วมเนี่ย
ครับ
นะผมว่าเทคนิคพวกนี้เขาจะพัฒนาไปให้เกิดความปลอดภัยได้เองเราจะคิดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำไปในการจัดการ
ครับครับ ครับครับ
ประเด็นในผมมองในมุมมองคือต้นกำเนิดเนี่ยก็มาจากวิชาการ
ครับ
แล้วเราเห็นสิ่งต่างๆที่ได้แล้วเราไปช่วยวางแผนต่อกับทางคนที่จะขยายผลในเดียวกันหน่วยงานอย่างทชและอสก็เป็นคนที่อาจจะชี้เป้า
ครับ
นะให้ดูว่าตรงไหนผมก็มองว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นแค่ restoration นะผมมองว่าอาจจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ปะการังในบางบริเวณได้ด้วยซ้ำไปนะซึ่งจะไปลดในเรื่องของวันนี้มันมีปะการังบางแนวที่มันกำลังจะ decline ลงด้วยเรื่องของ climate change อะไรก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นผมอยากจะมองว่ามันเป็นทั้ง active แล้วก็ เป็น passive restoration แล้วก็
ครับ
active เป็น active แบบขนาดกว้างแล้วก็มีส่วนร่วม
ครับ
มันจะเข้าประเด็นของเรื่องของ blue economy พอดีก็คือมันมี
ครับ
consultation มีการหารือร่วมกันในประเด็นเดียวกัน
ครับ
แล้วมันจะได้รูปแบบที่สำคัญแต่ผมว่าเป็นจุดที่น่าสนใจ ส่วนในประเด็นที่จะไปทำรูปแบบนั้นนะผมว่ามีแนวทางอีกพอสมควรแต่เห็นด้วยนะกับการที่ทำให้รูปแบบมันเป็นรูปแบบโปร่ง
ครับ ครับ
นะสำหรับการจัดการ ซึ่งตรงนี้ผมว่าการแทร็ปการส่งเสริมจากภาคเอกชนเนี่ยผมว่ามันทำได้เพราะว่าสมัยก่อนแค่ทำการย้ายปลูกปะการังแบบเดิมเนี่ย ก็มีเอกชนเข้ามาสนับสนุนอยู่แล้วเนี่ยยิ่งลักษณะนี้ชัดเจนแต่ว่าขาดการก็คือที่สำคัญคือวิชาการต้องวางแผนให้เขาทำให้ถูกไม่งั้นเดี๋ยวขยายไปแล้วคุมกันไม่ได้เนี่ยผมว่าวิ่งตามไม่ทันก็จะเกิดปัญหา
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับก็ขอบคุณอาจารย์ธรรมศักดิ์ครับเพราะ <coughs> ประเด็นของอาจารย์สำคัญมากตอนที่เราคิดเรื่องนี้นะครับเนื่องจากนักวิจัยผมลูกยังเล็กฮะ <laughs> เรื่องนี้สำคัญครับก็คือคำนวณครับตอนนี้มันจะมีอันที่เราใช้อยู่มันจะมีระบบตัดชุดตัดอัตโนมัตินะครับตัด เวลาใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมขอเรียนถามนิดนึงครับว่าเพราะในหัวข้อนั้นมันมีเรื่องการรักษาความหลากหลายทางพันธุกรรม
ครับ
ของไอ้ปะการังเนี่ยได้ทางโครงการได้เริ่มดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับก็เรียนท่านชาววุฒิเห็นท่านผู้ทรงชาววุฒิมาก็ดีใจครับเพราะว่าน้องๆจะได้ปรึกษาหารือได้คือครั้งแรกเนี่ยเราก็ใช้วิธีการพยายามจะดูว่าในตัวแหล่งธรรมชาติเนี่ยมันมีความหลากหลาย ทางพันธุกรรมของประชากรแต่ละที่เรามาเนี่ย ประมาณไหนยังไงนะครับ แล้วพอเราที่เราไปคัดพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราก็พยายามที่จะเอามาจากหลายแหล่งที่ผมเรียนมาตอนต้น แล้วเราก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะไปเอาไปศึกษาในแปลงที่เราไปสุดท้ายจริงๆว่ามันจะมีความหลากหลายของประชากรปะการังเนี่ยเมื่อผมไปเทียบกับในธรรมชาติเนี่ย มันมากน้อยแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ซึ่งวิธีการที่ตอนใช้เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราก็ใช้วิธีการเดิมนะครับ ก็คือใช้ microsatellite นะครับ แล้วก็มาเป็นผมเข้าใจว่าเป็น ITS ใช่ไหม อันสุดท้ายที่เราเอามาจาก เราก็เรียนรู้จาก paper ที่เขาทำพวก population genetics นะครับ แต่เมื่อวานท่านผู้ทรง พูดถึงเรื่องของ SNP ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมก็อยากจะไปก็บอกน้องๆทีมงานมาว่าไหนๆจะทำแล้วก็คือทำให้มันเป็นเทคโนโลยีไอ้ molecular genetics สมัยใหม่ไปเลยครับ ก็ยังไงก็ต้องขอประวนาตัวขอฝากตัวด้วยนะครับ ท่านทรง
ว่าผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญของประเทศมาก แล้วก็มันมี production ที่มาเชื่อมโยงทั้งด้านวิชาการ แล้วก็เรื่องทางเศรษฐกิจนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่เราคุยกันเรื่องไอ้ ปะการังฟอกขาวเนี่ย ถ้าเรามองเรื่องปะการังฟอกขาวเป็นสิ่งที่ร้ายเนี่ย มันก็มุมหนึ่ง แต่ถ้าเรามองในมุมที่ดีเนี่ย นอกจากทำ
ครับเลือก
selection stock ได้แล้วเนี่ย
ครับ
มันน่าจะมีพวกเอนไซม์บางตัวหรืออะไรที่ไป
ครับ
induce พวกเกิดปรากฏการณ์พวกนี้มันถ้าเราใช้เทคนิคที่อาจารย์เริมศักดิ์กำลังทำตอนนี้คือพวก
ครับ
environmental DNA เนี่ย
ครับ
ไป find out ดูว่าในบริเวณที่เราสงสัยเนี่ยฟอกขาวเยอะๆนะมันมีอะไรตัวเด่นเป็นอะไรเป็นต้น
อืม
อย่างเช่นทำ mRNA หรือโปรตีนบางตัว
ครับ
เราจะไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิต แต่เราจะได้เป็นโมเลกุลบางส่วนในจากทะเลขึ้นมา
ครับครับ
เราสามารถส่งต่อไปให้ทางแลบที่ทำ synthesis พวกเอนไซม์
อืม ครับ
ฟอกขาวนี่เอาไปฟอกผ้าได้ เอาไปฟอก
อืม
ผลิตภัณฑ์ได้งั้นเราจะได้เอนไซม์ตัวเก่งๆเข้ามา
ครับ
แต่เราไม่ได้เป็นคนทำแต่เราเป็นคน
ครับครับ
identify ให้แล้วก็ส่งต่อไปเป็นต้น
ครับ
หรือว่าใน natural product บางตัวเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรา natural product เนี่ยเราไม่ได้สกัดสาร
ครับ
ตัวที่เราต้องการอย่างเดียว มันมีพวก metabolite ต่างๆซึ่งเป็นสารตั้งต้น
ครับ ครับ
ที่เราสามารถสกัดแล้วเอาไปใช้ใน fermentation ที่จะทำให้เป็นสารมูลค่าสูงที่
ครับ ครับ
จากกิโลละไม่กี่สิบบาท เป็นกิโลละ2-3 พันบาทได้
ครับ
โดยใช้ตัวกลางจากที่ทะเลเป็นต้น
ครับ
แล้วในพวก คนทำ
ครับครับ
สามารถแปลงเป็น modify แปลงเป็นอะไรต่างๆ
ไปแปลงครับ
ได้เยอะเพราะผมคิดว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เชื่อม
ครับ ครับ ครับ
เรื่องเทคโนโลยีของการฟื้นฟู คู่กับ production
ครับ
แล้วก็สร้างผลผลิต เพราะว่าทะเลมันกว้างไม่มีขอบจำกัด เพราะฉะนั้นหลายๆคนสมัยก่อนคิดว่าเราได้สปีชีส์ที่เหมาะสมเราก็มาเลี้ยง แต่บางทีเนี่ยอีก
ครับ
approach นึงก็คือถ้าเราสามารถดูน้ำไม่ได้ไปทำลายอะไร ดูน้ำดูสิ่งแวดล้อมแล้วสามารถบอกได้ว่า
ครับ
ปะการังตัวนี้มี bioactive compound เยอะ
อืม ครับ
มีสารที่เราต้องการเยอะ เป็นสัดส่วนในพื้นที่นี้เยอะ เราก็สามารถที่จะใช้ natural incubation ดูเพื่อให้มีผลผลิตเยอะๆได้
ครับ ครับ
น่าจะไวกว่าการเพาะเลี้ยงในบางกรณีด้วยซ้ำนะครับ
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณมากครับครับ
ได้โทษทีอันนี้เร็วๆอาจจะเพิ่มงาน อาจารย์ทำมาตอนนี้8ชนิดแล้ว
ครับ
8ชนิดไอ้ตัวที่มันเป็นลักษณะที่มันเป็นกล่องเป็นลักษณะนี้
ครับ
ตอนนี้อาจารย์บอกว่ามีอยู่400กว่าชนิดเรามีประมาณ200ชนิดไอ้ที่เป็น potential เนี่ยมีโอกาสจะเพิ่มจาก8ชนิดเป็นอย่างอื่นไหม
ครับ
ฝากด้วย
ครับครับ
นะคงไม่ได้เป็น
ครับครับ
คำถามแต่ว่าผมคิดว่าอย่างน้อยเพราะตอนนี้เวลาเราฟื้นฟูก็ตามมัน
ครับ
concentrate อยู่เพียงไม่กี่ชนิดแล้วเราจะเป็นกลุ่ม
ครับ ครับ
branching ด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่เนี้ยก็ลองดูผมว่ามันน่าจะมีโอกาส
ครับ
พัฒนาเทคนิคต่างๆซึ่งพอทำได้เนี่ยพอเราระยะแรกเราทำได้ระดับหนึ่งแล้วมีคนรับไปเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็มีต่อไปเรื่อยๆมันก็จะได้ปะการังที่สมบูรณ์
ครับ
นะในลักษณะของระบบนิเวศ
ครับขอบคุณมากครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ใหญ่มากแล้วเราเองเนี่ยผมก็จะว่าเวลาที่เราทำเรื่องฟื้นฟูปะการังเนี่ย เรายังไม่ได้คิดถึงประเด็นพวกนี้ก็คือว่าจริงๆเนี่ยนะครับมันจะมีบางชนิดที่เราเอามาใช้เพื่อฟื้นฟูแนวปะการังในแอเรียกว้างๆนั่นคือวัตถุประสงค์หนึ่งนะครับก็คือว่าเพื่อฟื้นฟูแนวปะการังที่เสื่อมโทรมหรือว่าไปทำให้มีแนวปะการังใหม่อะไรเงี้ยแต่อีกวัตถุประสงค์หนึ่งเนี่ยที่เรายังไม่ทำเลยนะครับก็คือว่า ในปะการัง 200-300 ชนิดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีชนิดที่มันเด่นๆเนี่ยอยู่ไม่กี่ชนิดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ เราเนี่ยประเทศไทยนะประเทศไทยไม่เรานี่คือประเทศไทยนะ ก็คือว่า เราแทบจะไม่ได้มีการวิเคราะห์เลยว่าอะไรบ้างที่มันเป็น red list ของปะการัง ซึ่งมหาศาลเลยนะผมได้ทำแล้วช่วงหนึ่งตอนที่สผ.ให้ทำไอ้คู่มือไอ้ list ของปะการังนะแล้วผมก็เห็นแล้วว่ามันมีปะการังจำนวนมากที่วันนี้เอาจริงนะเมื่อ30 ปีแล้วท่านอาจารย์ประเดิมศักดิ์เห็นในสนามในทะเลในวันนี้ไม่มีแล้วหายไปแล้วอันนี้ชัดเจนมากอยู่จำนวนมากซึ่งอันนั้นน่ะเทคนิคพวกนี้อาจจะมาช่วยหลังจากที่รู้แล้วว่าประชากรปะการังชนิดไหนที่มันน้อยมากๆในธรรมชาติแล้วเราก็ไปฟื้นฟู ครับตอนนี้เนี่ยจะฟื้นฟูเหมือนอย่างกับเราอนุรักษ์เสืออนุรักษ์นกเงือกก็คือพยายามไม่ให้มันสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติครับ
อาจารย์ขอถามนิดนึงเกี่ยวกับสถานการณ์ของสภาพแวดล้อมระบบนิเวศทางทะเลค่ะปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ผมให้อาจารย์เพิ่มศักดิ์ตอบเลยครับ
เปรียบเทียบนิดนึง อยากได้แบบเป็นตัวเลขอะไร
อาจารย์ หรือถ้าลองมองสีจะตอบ
ค่ะคือณตอนนี้เองเนี่ยนะคะ เรื่องของปะการังแนวปะการังเนี่ย เราก็จะมีใช่ไหมคะเราก็จะมีสถานการณ์สถานภาพรายงานทุกๆปีนะคะเพราะฉะนั้นตัวรายงานทุกๆปีเนี่ยเรามีการศึกษา เรามีการวิจัยนะคะในแต่ละรอบปีแล้วก็ออกมาเป็นรายงานนะคะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะคุมให้ตัวปะการังเนี่ยค่ะประเด็นที่สำคัญเลยก็คือเรื่องปะการังฟอกขาวนะคะ อันนี้ ก็จะคุมซึ่งในวันนี้เนี่ยนะคะสถานการณ์โลกร้อนเนี่ยก็ reflect ก็มีผลกระทบด้วยเหมือนกันนะคะณเวลานี้เองเนี่ยนะคะเริ่มมี สัญญาณบอกมาว่าอุณหภูมิน้ำเนี่ยทำให้เกิดปะการังฟอกขาวบ้างแล้วนะคะเราก็มีการแจ้งเตือนนะคะแจ้งเตือน stakeholder ของเรานะคะว่า จะมีการเริ่มจะมีการ มีสัญญาณละเราก็ พอแจ้งเตือนนะคะถามว่าความแจ้งเตือนที่มีความสำคัญอย่างไรนะคะก็คนที่จะไปใช้พื้นที่ในบริเวณนั้นเนี่ยเขาก็จะได้รู้นะคะแล้วก็พยายามที่จะไม่เข้าไปรบกวนในบริเวณนั้นเพื่อลด ความเครียดของปะการังที่อาจจะเครียดมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะอันนี้เป็นแนวในเรื่องของการป้องกันนะคะ ปัจจัยที่จะเข้าไปรบกวนมากยิ่งขึ้นนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะอันนี้กับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะคะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะในเรื่องของการปลูกเสริมการสร้างแนวปะการังเพิ่มขึ้นไปเนี่ยทางกรมเองเนี่ยก็ได้มีงานที่จะปลูกเสริมนะคะสร้างแนวปะการังใหม่ๆมีหลายพื้นที่นะคะที่เราสร้างมาแล้วเนี่ย7 ปี 10 ปีเนี่ยปะการังเจริญเติบโตมากเลยนะคะเดี๋ยวใน ระยะถัดๆไปนะคะ 2-3 เดือนนะคะ ดิฉันเองก็พยายามที่จะให้ ทีมงานเนี่ยค่ะ ทำข้อมูลออกมาว่าตรงไหนบ้างที่สามารถที่จะเจริญเติบโตมากแล้วก็เนื่องจากว่าเขามีปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะการเจริญเติบโตตรงนี้เนี่ยค่ะสำคัญมากเลยเพราะว่าแสดงให้เห็นว่าเราสามารถที่จะปลูกเสริมเราสามารถที่จะสร้างแนวปะการังใหม่ๆได้แต่ว่าอันนี้เนี่ยค่ะคือตัวเทคโนโลยีในการทำหรือว่าการพัฒนาเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญโครงการนี้เป็นโครงการที่จะทำให้เกิดการ เรียกว่าทำมา การ สร้างเสริมแนวปะการังใหม่ๆอย่างรวดเร็วนะคะอันนี้ก็จะเป็นการช่วยให้เกิดความอุดมสมบูรณ์เราเข้าใจอยู่แล้วว่าปะการังเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรในระบบนิเวศมีความสำคัญอย่างไรกับความอุดมสมบูรณ์ของ พื้นที่นะคะเราก็เข้าใจอยู่แล้วว่าปะการังเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้างเรื่องไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นช่วยในเรื่องของการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งเรื่องของ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเป็นแหล่งที่จะทำให้ชุมชนชายฝั่งเนี่ยได้เข้ามาใช้ประโยชน์อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่ทำให้กรมทะเลเองเนี่ยก็พยายาม ทำงานในเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูปะการังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการที่จะทำให้เราเห็นว่ารายงาน ว่าคุณภาพปะการังในพื้นที่ประเทศไทย เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะตามลำดับก็ต้องขอบคุณวชเนี่ยที่ช่วย ให้งบประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะความเสื่อมโทรมของปะการังก็จะถูกฟื้นฟูขึ้นมานะคะยกตัวอย่างนะคะอันหนึ่งที่เกาะล้านนะคะเกาะล้านเนี่ยโครงการนี้นะคะตัว ทางทีมอาจารย์เนี่ยนะคะก็ เล็งเห็นนะคะความสำคัญของพื้นที่เกาะล้านที่เราไปใช้ประโยชน์มันมากเกินไปในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะมันทำให้เกิดความเสื่อมโทรมตัวนี้เนี่ยนะคะโครงการนี้ก็เอาลองเอาตัวชิ้นส่วนของปะการังไปวางนะคะเพื่อจะดูว่ามัน recover กลับมามากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะอันนี้ก็จะตอบโจทย์อันหนึ่งนะคะอันหนึ่งที่จะทำให้เห็นว่าเทคนิคในเรื่องของการฟื้นฟูแนวปะการังเนี่ยมันสามารถทำได้แล้วก็จะทำได้เร็วยิ่งขึ้นมันจะช่วยให้เรื่องของการฟื้นฟูแนวปะการังของประเทศไทยเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะค่ะไม่รู้ตอบคำถามหรือเปล่าก็
ครับตอบครับ
สรุปเร็วๆเลยได้ เมื่อกี้ถามว่าสถานการณ์เป็นยังไงใช่ไหมถ้าบอกตรงๆก็คือวันนี้ต้องยอมรับสมัยก่อนผมจำได้ประมาณ10
ครับ
ปีเนี่ยเราเคยทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายอย่างหนึ่งในเรื่องของการฟื้นฟูปะการัง วิธีการฟื้นฟูปะการังที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือให้ปะการังฟื้นฟูโดยธรรมชาติ แต่สถานการณ์วันนี้ไม่พอ ใช่ไหมฮะไม่พอเพราะว่าทั้งธรรมชาติเองนะเรื่องพวกนี้ซึ่งจริงๆก็เป็นผลจากมนุษย์นะเรื่อง climate change หรือว่า sea level rise อะไรต่างๆที่เจอปัญหาอยู่ตอนนี้มันเกิดส่วนหนึ่งมาจากมนุษย์เนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราให้ฟื้นฟูโดยธรรมชาติด้วยตัวเองไม่พอ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วย วันนี้คือแนวทางแล้วที่สำคัญเพราะว่างานชิ้นนี้ก็คือไม่ใช่เป็นแนวคิดมองในเชิงมุมเล็กๆเฉพาะแค่วิชาการ แต่มองถึงคือจากวิชาการแล้วเห็น practical การนำไปใช้ในเชิงปฏิบัติได้ด้วยเพราะฉะนั้นขยายเนี่ยแล้วผมว่าการลักษณะที่จะช่วยในเชิง active เนี่ยนะจะต้องมีการทำงานร่วมกันระหว่างภาค รัฐแน่นอนนะฮะภาคเอกชนภาคประชาสังคมแล้วก็โดยมีฐานวิชาการตัวสนับสนุนซึ่งวันนี้เราเห็นว่าวิชาการแล้วมันยังต่อยอดไปได้เรื่อยๆอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยเราเสนอตอนแรกอาจารย์เสนอ4ชนิด อาจารย์เห็นแนวทางแล้วก็ขยายเป็น8ผมก็บอกว่าจริงๆมันก็มีอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ดูนะมันจะเป็นการบำรุงรักษาฐานความหลากหลายชีวภาพของปะการังของเราที่มีอยู่ เกือบครึ่งหนึ่งของโลกอ่ะ 50% แต่ผมว่าอันนั้นคือสิ่งที่จัดการวันนี้ไม่ช่วยไม่ได้นะฮะเราไม่ทันแล้วเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าการใช้ประโยชน์ของเราเนี่ยมันรุนแรงมากแล้วมันก็ออกมาจากตรงนี้หลายชนิดเราไม่เห็น นะแต่ตรงนี้เป็นความหวังครับ
ครับขอบคุณนะครับชัดเจนนะครับครับ
จะมีการขยายผลเป็นโครงการต่อเนื่องอะไรต่อไป
อันนี้ต้องถามวชครับ
เราให้ปีที่2ใช่ไหม
ใช่ครับ คือตอนนี้วช.ครับผม คือโครงการปีแรกเราก็ได้ที่เดี๋ยวท่านจะเห็นข้างล่างเนี่ยครับเป็นโคโลนีที่มันเชื่อมกันละแล้วในปีที่2เนี่ยเราก็จะไปทำเป็นแปลง ไพลอตในการใน ปะการังที่เสื่อมโทรม เพื่อจะเป็นต้นแบบของการฟื้นฟูเพื่อใช้ประโยชน์ในการท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ อันนั้นคือโครงการปีที่2ครับ ครับแล้วก็ดูความหลากหลายทางพันธุกรรมครับ
ครับอาจารย์ แล้วโครงการของอาจารย์ได้มีการได้รับความร่วมมือจากทางศรชล ของกองทัพเรืออะไรไหมครับ แล้วก็ กับทางสภาความมั่นคงแห่งชาติเรื่องทรัพยากรทางทะเลครับพอดีเคยติดตามดร.วิภารัตน์ไปทำข่าว
ครับ
MOU กับทางสภาความมั่นคง
ครับ
แห่งชาติที่ศูนย์ราชการเมื่อไม่นานเนี้ยครับ
ครับผมตอบเรื่องนี้ไม่ได้อันนี้คือมั่นคงทะเลตัวจริงครับ
เลยอยากทราบ ครับ
ถ้าจะบอกก็คือความจริงอันนี้ก็อยู่ในทิศทางการสนับสนุน นะครับวันนั้นไป MOU 3 ส่วนงานใช่ไหมครับ งานที่นี้ผมจะต้องบอกว่า เป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานอันหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักนะฮะก็ขออนุญาตโฆษณาวันนี้เลยก็ได้เขาเรียกว่าคณะอนุกรรมการที่ปรึกษาและจัดการความรู้เพื่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ซึ่งเป็นอนุกรรมการที่อยู่ภายใต้พรบรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเลที่เราเรียกว่าเป็นพรบศรชลแต่ความจริงศรชลเป็นแค่ส่วนหนึ่ง นะฮะตัวอนุกรรมการหรือเรียกว่าอจชลเนี่ยทำหน้าที่เป็นการให้คำปรึกษาทางวิชาการ และกับนปท.นปท.คือการคณะกรรมการนโยบายผลประโยชน์ชาติทางทะเลเป็นกรรมการใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเกือบทุกกระทรวงในระดับรัฐมนตรีและมาถึงปลัดกระทรวงขณะนั้นอจชลทำหน้าที่เป็นรับโจทย์หรือส่งข้อเสนอแนะ เหมือนในเชิงนโยบายที่ไป implement แล้วต้องยอมรับว่าอย่างประเด็นตรงนี้เนี่ย เรารักษาปะการังอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องดูถึงฐานหรือส่วนเกี่ยวข้องด้วยคน นะเอาวิถีชีวิตหรือการใช้ประโยชน์ต่างๆเพราะฉะนั้นมันถึงเป็นเรื่องของผลประโยชน์ชาติทางทะเลซึ่งต้องรวมทั้งเรื่องตัวฐานทรัพยากรและก็ต้นทุนที่สำคัญ นะฮะงานนี้เนี่ยผมว่า ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วเราสามารถจะเสนอข้อเสนอแนะเชิงนโยบายในประเด็นที่มีการติดขัด แต่โดยหลักการเท่าที่ผมดูเนี่ยอย่างหน่วยงานที่พรบศรชลนี้ก็พรบรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเลก็จะเป็นลักษณะแบบหนึ่งก็คือเป็นการกฎหมายกลางนะฮะ หมายความว่างานส่วนใหญ่ทางทะเลเนี่ยจะมีเจ้าภาพอยู่แล้วในแต่ละเรื่อง นะครับแต่งานใดก็ตามในที่เจ้าภาพเนี่ยในส่วนต่างๆเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้โดยเบ็ดเสร็จเนี่ยสามารถที่จะใช้เครื่องมือนี้ในการจัดการ แล้วก็ผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ซะเลยว่าตัวอจชลเนี่ยซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับเป็น เรียกเป็น Maritime Think Tank นะเป็นคลังสมองทางทะเลเนี่ย นะฮะกำลังจะทำการจัดตั้งสถาบันกิจการทางทะเลขึ้นมาในปีงบประมาณนี้ฮะกำลังอยู่ในกระบวนการ ซึ่งก็คงจะเป็นลักษณะของการจัดตั้งองค์กรภายใต้กำกับดูแลของมหาวิทยาลัยที่อยู่ภายใต้กำกับของรัฐครับเป็นจุดเริ่มต้น เราก็หวังว่างานลักษณะนี้เนี่ยเราจะเจอปัญหาเยอะใช่ไหมครับบางทีงานเนี่ยท่านรองพรศรีที่อยู่ทชก็ทราบดีบางทีเวลาจะผลักดันเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในระเบียบของพรบหรือความรับผิดชอบของหน่วยงานต่างๆซึ่งนี่เป็นข้อจำกัดตลอดเลยเพราะว่าของเราเนี่ยมีหน่วยงานแบบเราแยกส่วนกันอยู่ ไอ้ตัวนปทหรืออจชรจะเป็นตัว integrate บางอย่างแล้วเรื่องนี้ผมเรียนเลยว่าการ ดูเรื่องปะการังก็ดีกับการดูประเด็นปัญหาหลายส่วนนะเรื่องความหลากหลายชีวภาพการสูญเสียความหลากหลายชีวภาพในภาคทั้งชายฝั่งและนอกชายฝั่ง นะครับเป็นประเด็นที่เรานำเสนอไปในนปทแล้วเป็นวาระสืบเนื่องเราต้องมีการนำเสนอผลงานที่ได้ตลอดเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวชี้ว่างานที่ได้จากวิชาการเนี่ยจะสามารถนำไปสู่งานในเชิงนโยบายแล้วก็งานเชิง implementation ในเชิงปฏิบัติได้ โอเคนะฮะ ขอบคุณมากครับ
ครับ น่าจะ ครบถ้วน นะครับครบถ้วนทุกกระบวนการต้องขอบพระคุณครับขอบคุณท่านผู้ทรงขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรา เบรกนะครับเบรกแล้วเดี๋ยวจะลงไปดู ตัวของจริงที่อยู่ในอควาเรียมครับ เชิญครับ